สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ส่องเศรษฐกิจวันนี้ จะพาทุกท่านไปส่องเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่น ปี 2568 ซึ่งเป็นการคาดการณ์ณไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 กันค่ะ เศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่นปี 2568 คาดว่าจะขยายตัวในอัตรา 2.3% ตามการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการบริโภคภาคเอกชนและภาคบริการ จากการท่องเที่ยวภายในจังหวัดและภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศที่ทยอยฟื้นตัว รวมทั้งการผลิตภาคเกษตรกรรม และการลงทุนของภาคเอกชนที่กลับมาขยายตัว ตามการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจของจังหวัด และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ส่วนภาคอุตสาหกรรมและการใช้จ่ายของภาครัฐยังคงชะลอตัว สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่ดี อัตราเงินเฟ้อต่ำ และการจ้างงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยมีเครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านอุปทานหรือด้านการผลิต คาดว่าในปี 2568 จะมีแนวโน้มขยายตัวจากปี 2567 จากการขยายตัวของภาคบริการในอัตรา 2.8% ตามการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดประชุมสัมมนา การจัดงานอีเวนต์ต่างๆ และการจัดบริการด้านสาธารณสุขของจังหวัด รวมทั้งผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัวในอัตรา 1.8% ตามปริมาณผลผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะข้าวเหนียวนาปี ข้าวเจ้านาปี และอ้อยโรงงาน จากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกและปัจจัยหนุนด้านราคา ส่วนภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวในอัตรา 3.6% ตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการค้าที่มีความไม่แน่นอน คู่ค้าเริ่มชะลอคำสั่งซื้อเพื่อประเมินสถานการณ์ รวมทั้งราคาวัตถุดิบและต้นทุนผลิตที่ผันผวน ทำให้โรงงานอุตสาหกรรมเริ่มชะลอกำลังการผลิต
สำหรับด้านอุปสงค์หรือด้านการใช้จ่าย คาดว่าในปี 2568 จะมีแนวโน้มขยายตัวจากปี 2567 จากการขยายตัวของการบริโภคภาคเอกชนในอัตรา 4.2% ตามการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมหรืองานอีเวนต์ต่างๆ และการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ที่หนุนให้การบริโภคภายในจังหวัดเพิ่มขึ้น รวมทั้งการขยายตัวของการลงทุนภาคเอกชนในอัตรา 0.4% ตามการดำเนินโครงการก่อสร้างของภาครัฐ และการผ่อนคลายมาตรการทางการเงินของสถาบันการเงิน แต่ทั้งนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยังมีความเสี่ยง ต้นทุนวัสดุก่อสร้าง และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อการตัดสินใจลงทุน ส่วนการใช้จ่ายภาครัฐคาดว่าจะชะลอตัวในอัตรา 0.9% ตามการใช้จ่ายงบลงทุนของส่วนราชการที่ชะลอตัว จากความล่าช้าในการส่งมอบพื้นที่ ราคาวัสดุก่อสร้างที่ปรับตัวสูง และการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันต่อการดำเนินโครงการก่อสร้างของภาครัฐ แต่ทั้งนี้การดำเนินมาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายเงินภาครัฐ ยังทำให้เม็ดเงินจากระบบงบประมาณทยอยลงสู่เศรษฐกิจจังหวัดอย่างต่อเนื่อง สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นในปี 2568 คาดว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะอยู่ที่ 0.6% ตามราคาสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น ส่วนการจ้างงานภายในจังหวัดขอนแก่น คาดว่าจะมีจำนวนผู้มีงานทำเพิ่มขึ้นในอัตรา 0.9% ตามความต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการอย่างต่อเนื่อง ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นได้ที่ช่องทางต่างๆ ดังนี้ และขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ